หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลำลำสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนกลอนสอนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว เพชรแสงตะวัน ABG มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับแลงนี้ก็คือวันที่ 13 นะคะ พบพ้อกันอยู่ที่เทศบาลตำบลห้วยเรือเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลนะคะ และที่สำคัญก็คือ มาเว้าเรื่องราวของมื้อวานนี้ก่อนนะคะ ว่ามื้อวานนี้อีหล่าน้อยไปเฮ็ดหยัง มื้อวานนี้อีหล่าน้อยได้ไปทำการ เพิ่นมา เพิ่นไปอุดรนะคะ ได้ไปทำการบันทึกเสียงเพลงใหม่นะคะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้ทำ MV สำหรับมื้อนี้นะคะ สำหรับมื้อคืนนี้เพิ่นไปแสดงอยู่ที่บ้านสนาม อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เพิ่นก็มาฝากขอบบุญขอบคุณนะคะ หรือว่าส่งงานให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC นะคะ ว่าเพิ่นสิเว้าถึงอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวแอดเพ็ญสิเว้าให้ฟัง อ่านให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอส่งงานวันนี้ค่ะ บ้านสนาม ตำบลสาคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ลาขอกราบขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่าน สำหรับทุกการติดตามทั้งที่หน้ามาชมหน้าเวที และติดตามทางช่องทาง YouTube ต่างๆ เด้อจ้า ขอกราบขอบพระคุณมาลัยน้ำใจ แล้วก็ทิปหน้าเวทีจากพ่อๆ แม่ๆ เด้อจ้า แฮชแท็กมีพ่อตั้ม แล้วก็พ่อลุงทะลุมิตินะคะ ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ของหล่า ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย ร่ำร่ำรวยๆ นะคะ หมานๆ ปังๆ เฮงๆ ทุกท่านเด้อจ้า หล้าฮักพ่อๆ แม่ๆ หลายท่านบ่มี หล้าฮักพ่อๆ แม่ๆ หากว่าถ้าบ่มีพ่อๆ แม่ๆ และบ้านฮักของหล้า หล้าก็คงบ่มาถึงจุดนี้ หล้าจะตั้งใจทำงานและพัฒนาตัวเองต่อไปอีกเรื่อยๆ เพื่อให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ชมผลงานคุณภาพจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาจ้า โอ้ย คำบอกคำจาแต่ละมื้อนี่เนาะ มื้ออื่นเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย อำนวยการโดยพ่อโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะทำการทำ MV ฝากพ่อๆ แม่ๆ ติดตามแน่เด้อจ้า เพิ่นว่าเด้อ ส่วนจะมีไผมาร่วมแสดงเป็นตัวละครหยัง ไผเป็นพระเอกก็ฝากติดตามให้กำลังใจหล้าได้ใน MV เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ทางช่องทางยูทูบ แฮชแท็กสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้อง เพิ่นสิปล่อยวันที่ 18 ที่สิฮอดนี้เนาะ ฝากติดตามช่องหลัก ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่เด้อจ้า นี่คือคำเว้าคำจาที่อีหล่าน้อยได้ฝากมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังซั่น สำหรับแลงนี้ก็เจอกันที่เขื่องในนะคะ จังหวัดอุบลนะคะ อันนี้คือน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้ฝากขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ที่ได้นำมาลัยให้ แล้วก็ทิปมือหน้าฮ้าน บอกเลยว่าทิปมือหน้าฮ้านนี่บอกว่าบ่ได้ลุกจักเทื่อพี่น้อง เคยมีเด้ ห่าลางคนก็คอมเมนต์ ไปอ่านพ้ออยู่ว่าบ่ได้เห็นโตคนฮ้องเพลงจักเทื่อ ยืนก็ยืนเดียว เพิ่นว่า มันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดล่ะค่ะพี่น้อง แต่บอกเลยว่านั่งรับทิปน้องก็เสียงบ่มีตกพี่น้อง สุ้มเสียงบอกเลยว่าคนท่อแมงหมี่ คือบอสโจว่าล่ะ แต่ว่าเสียงนี่ท่อช้าง เอาว่าเฮาไปเบิ่งเอาความอลังการ ไปเบิ่งเอาแสงสีเสียง ไปเบิ่งเอาผู้คนที่นับจำนวนบ่ถ้วนนี่ก็สุขใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่า บอกว่าบรรยากาศนี่รื่นเริงนี่บอกเลยว่าสุดๆ อยู่แล้วเนาะพี่น้อง บอสโจก็บอกเลยว่าปาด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  บอกเลยว่าคาดบ่ถึงคือเก่าหั่นล่ะ มื้อวานนี้เนาะ แล้ววันนี้เพิ่นบอกว่ามื้อวานนี้อีหล่าน้อยได้ทำการฮ้องเพลงพ่อเนาะ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ไปลงติ๊กต็อกนะคะ ต่อๆ ไปลงช่องของน้องนะคะ มีคนรับชมร่วมล้านกว่า คนเล่นวิดีโออีกหลายกว่า 3,000 บอกเลยว่าก็นับแต่สิทวีคูณขึ้น นี่แค่อีหล่าเปิดทางฮ้องเพลงพ่อ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บอสโจเพิ่นก็สิไป ทำการเอิ้นว่าหยังล่ะ บันทึกเสียงเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย แต่ของอีหล่าบันทึกแล้วเรียบร้อย สิเฮ็ด MV มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิปล่อยวันที่ 18 ที่สิฮอดนี่นะคะ 18 พฤศจิกายน 66 นี่ล่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากคอยติดตามนะคะ น้องสิปล่อยก็รอชมรอแชร์ให้น้องได้ติดหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันนะคะ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ท่านใดยังบ่ได้ปิดติดตามก็ติดตามไว้ เพิ่นสิเอาไปลงช่องนั่นนะคะ เอาจั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อ ข่าวสารสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ มื้ออื่นกับมื้อแลงนี้ก็พ้อกันอยู่ที่ห้วยเรือนะคะ เทศบาลตำบลห้วยเรือ ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หากท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอความกรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับแอดเพ็ญนำเนาะ เพชรแสงตะวัน พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ สิตามมาโลดดอกเนาะพี่น้องเนาะ หากท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มปิดก็ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ แอดเพ็ญก็ขึ้นให้เบิ่งนะคะ ส่วนท้ายนี้ก็ฝากคลิปน้อยๆ สำหรับคลิปนี้บอกเลยว่ามีคุณค่า ทรงคุณค่าที่สุดสำหรับแอดเพ็ญก็คือบอสโจให้ความกรุณาได้ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญเนาะ ฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมช่วงท้ายคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ทุกเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ